นี่พี่น้องมาเบิ่งยายบุญมีนี่ มื้อนี้นะครับผม ลาวพาผัวลาวไปนา ทั้งจ่มทั้งไห้ผัวซะเด้ว่าผัวดังไฟบ่ติด มานี่ว่าซั่นว่า ข้อยสิจัดการให้เบิ่งว่าซั่น อันนี้วิธีการดังไฟสมัยโบราณเบิ่งเอาว่าซั่น ผัวก็นั่งกอจอเบิ่งอยู่นั่นแหละ ถืกเมียจ่มให้นะครับผม เอาหลังจากที่อันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดังไฟติดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เผาหินนะครับผม แล้วก็พากันมาขุดหลุมเด้อบาดนี้ เพิ่นสิอบปลาว่าซั่นไป เอาขุดหลุมเป็นร่องแบบนี้นะครับผม แล้วก็ได้ปลามาตัวหนึ่งนั่นแล้ว พอได้ปลามาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปหา ให้ผัวลาวไปหาใบไผ่มาซะดอก ได้มาหน่อยได้หลายก็ถืกจ่มคือเก่าแล้วพี่น้อง เอา บาดนี้แล้วก็เอาใบไผ่ฮองลงไปนะครับผม ฮองไปในหลุมนะครับผม แล้วก็มีวันนี้พากันเอาหินลงไปนะครับผม เอาหินลงไปแล้วเอาปลาลงไปอบบาดเนี่ย แล้วก็เอาใบไผ่มัดไว้บาดนี้ ทับไว้บาดนี้ เอา พอทับไว้จักคราวสักครู่นะครับผม ทับไว้ดี ประมาณจักเคิ่งมื้อนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอา พอได้เคิ่งมื้อเอาหินทับไว้บาดนี้ โอ้ย ปลามันก็สิสุกพอดี จักสิสุกบ่สุกล่ะพี่น้องเอ้ย อบปลาแบบใหม่พี่น้อง อบปลาให้ใส่ใบไผ่ให้มันหอมว่าซั่น ไปไฮ่ไปนานะครับผม อันนั้นก็บ่มี เอา ถ้วยชามก็บ่มีนะครับผม อันนี้ก็ได้เอา นี่นะครับ ฮากหญ้าคาแล้วครับผม เอาฝานใส่นะครับ เฮ็ดเป็นเมี่ยงปลาพี่น้อง โอ้ย กินผู้เดียวเลยบัดนี้ ผัวนี่ไปหาปลาทางนาพุ้นน่ะ บ่ได้กินนำยายบุญมีแล้ว ยายบุญมีซิมก่อนว่าซั่นว่า โอ้ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆนี่นะ จักสุกบ่สุกหรอกพี่น้องเอ้ย จังซี่ล่ะมันจังหวานเพิ่นว่า เอาบัดนี้นะครับผม ลาวก็ไปพ้อดอกดินแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บดอกดินแล้วบัดนี้ ได้เก็บดอกดิน โอ้ มีกระทะอยู่ตัวนี้ ข้อยว่ามันบ่มีกระทะ แต่ว่าลาวมักอบนะ บัดทีนี้ก็สิมาแกงเลย แกงปลานะครับผม แกงปลาใส่ดอกดินพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้ใส่พริกลงไปประมาณถ้วยหนึ่งนะครับผม จากนั้นก็ใส่ปลาลงไปสองตัวนะครับผม บ่คั่วเกล็ดนะพี่น้อง บ่มีการคั่วนะครับผม เดี๋ยวมันจะบ่ขมอำลำอะนะ เอา บัดนี้ก็นั่งถ่าข้าวนะครับผม ผัวก็เหลาไม้ตะเกียบไว้ถ่าแล้วบัดนี้ ไม้ตะเกียบก็ไม้ตะเกียบอัน ข้อยว่ามันไม้ลำห้างบ่นี่แม่ โอ้ ไม้ลำห้างกับไม้ผักเกษตรเด้อ พุ้นล่ะ อุ้ย สุกแล้วบัดนี้ ถึงกินดอกดิน เอา บางนี้พากันมากินข้าวป่าอยู่นาว่าซั่นไป โอ้ แซ่บหลายเด้อ บรรยากาศแบบนี้กินข้าวป่านะครับผม ลาวว่า แซ่บแฮงลาวว่า